เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในการเติบโตของตลาดนะครับ
อันดับหนึ่งที่เป็นนวนิยายเนี่ยค่ะเป็นประเภทไหนคะมีมีแบ่งไปอีก
เอ่อ section เนี่ยคือนนเอ่อนนวนิยายเนี่ยจะเป็นเอ่อแนว boy love ซะส่วนใหญ่
นิยายวายมาแรง
ที่ขายดีครับเป็นนิยายวายขายดีครับเป็น boy love นะฮะ section นี้จะกินไปประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
ค่ะมองว่าทำไมภาพรวมคนถึงหันกลับมาอ่านหนังสือเล่มมากขึ้นทั้งที่ตอนนี้เราก็มีอีบุ๊กแล้วอะ
อ๋อครับ คือคือคือจากผลวิจัยตลาดนะครับ ก็เขาก็เขียนบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเวลาเราเล่นโซเชียลนานๆหรืออะไรเนี่ยมันก็รู้สึกจะเบื่อ รู้สึกจะเบื่อคนก็หันกลับมาอ่านหนังสือเล่มอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับที่สวีเดนก็เหมือนกันเช่นกันเนี่ยตอนนี้ทางรัฐบาลเขาเองเนี่ยก็หันกลับมาเหมือนกับให้เด็กเองเยาวชนเองเนี่ยกลับไปห้องสมุดกลับไปค้นคว้าโดยใช้หนังสือเล่มเนี่ยครับ มากกว่าอีบุ๊กครับ
ค่ะสุดท้ายเชิญชวน
ครับ
เชิญชวน